สวัสดีครับ วันนี้มาเฉลยกันเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะเข้าใจผิดนะครับ ระหว่างห้อง เก็บเสียง กับลุงช่างใช้คำนี้กันห้องเก็บเสียงกับห้องกันเสียง ฝากติดตามช่องลุงช่างใน Facebook กดไลค์แล้วอย่าลืมกด See First เราจะได้เห็นเวลามันขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วนใน YouTube กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วย เอาอันแรกก่อนห้องเก็บเสียงเรามักจะเข้าใจผิดนะครับว่า เฮ้ยมันอันเดียวกันแต่จริงๆมันคนละแบบคนละรูปแบบ แล้วก็วิธีการจัดการก็คนละรูปแบบ เอาอย่างนี้ ถ้าเรามีห้อง เช่นห้องประชุมหรือห้องที่เราอยู่เนี่ยแหละครับ แต่เรารู้สึกว่า เสียงอ่ะมันก้องมันสะท้อนไปสะท้อนมาเนี่ยมันเกิดอาการเสียงก้องในห้องนะครับ ไม่ใช่เสียงดังไปข้างนอกนะคือเสียงก้องในห้องมันสะท้อนไปมาแล้วมันไม่เหมาะกับการประชุมหรือการอัดเพลงหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็จะมีการแก้ปัญหาเสียงก้องในห้องเนี่ยโดยการที่ ทำรูปแบบหนึ่ง ทีนี้เราต้องมารู้สาเหตุก่อน เสียงมันก้องเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ เสียงก้องเกิดจากเวลาซอสหรือเราพูดหรือเสียงออกจากลำโพงอะไรก็ตามเนี่ยมันไปกระทบผนัง กระทบฝ้ากระทบพื้นกระทบอะไรก็ตามเนี่ยมันจะสะท้อนถูกไหมครับ หลักการของเสียง ยิ่งผนังเราเรียบ ผนังเป็นกระจกผนังฉาบเรียบฝ้าเรียบอะไรเรียบเนี่ย มันก็ยิ่งสะท้อนได้ดีนะครับ เพราะนั้นเสียงก็จะก้องเยอะสังเกตไหมครับ ทีนี้ คนก็นึกว่าเนี่ยเป็นเรื่องของต้องเอาผนังกันเสียงมาใช้บอกไม่ใช่นะครับ ถ้าจะแก้เสียงก้องเนี่ยต้องแก้ให้ถูกจุด เมื่อเรารู้สาเหตุแล้วว่ามันเกิดจากการสะท้อน วิธีการแก้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ลดการสะท้อนถูกไหมครับ เช่น ที่ผนังส่วนใหญ่เราจะแก้ที่ผนังนะครับกับฝ้าที่ผนังก็คือว่าเราก็ลดความเรียบของผนัง ถ้าเรารู้แบบนี้แล้วนะครับผ้าม่านก็ใช้ได้ถ้ามีกระจกบานใหญ่ๆนะครับผ้าม่านยิ่งผ้าม่านที่เป็นจีบเป็นซับเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรครับแน่นอนผ้าม่านสะท้อนเสียงไม่ดีถูกไหมครับ ยิ่งมี มุมมีเหลี่ยมมีอะไรเนี่ยการสะท้อนก็กระจัดกระจาย มันก็ไม่รวมเสียงก็จะลดเสียงก้องลงไปถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าผ้าม่านใช้ที่กระจกได้ที่ผนังเรียบๆหลักการเดียวกันครับ เราสามารถกรุผ้าก็ได้นะครับ ผ้าที่เอามาเดคอเรตก็ได้ ผ้าที่มาบุผนังก็ใช้ได้เอ้า ถ้าไม่ใช้ผ้าใช้อะไร เวลามีเฟอร์นิเจอร์มีชั้นหนังสือมีอะไรก็ตามที่เอามาตั้งที่ผนัง มันก็จะลดมุมของเสียง ที่สะท้อนแล้วออกมาถูกไหมครับ มันจะเหมือนแบบกระจายเสียงออกไป เสียงก็จะไม่รวมกันคลื่นเสียงจะไม่รวมกัน ก็จะไม่เป็นเสียงก้อง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เอามาแก้เสียงก้องได้ แล้วถ้าเอาแบบตรงๆเลยหาวัสดุมาแปะเลยก็จะมีแผ่น นะครับ ที่เราเรียกว่าแผ่น ซับเสียงเราใช้ว่าแผ่นซับเสียงก็คือมันจะเป็นลักษณะของพวกโฟมฟองน้ำซึ่งอันนี้หาซื้อได้เอามากรุเลยนะครับเอามากรุเลย หรือบางคนเคยได้ยินไหมครับ เอารังไข่อย่างเงี้ยมาแปะ ก็ใช่ครับก็คือรังไข่มันก็เป็นหลักการที่มันจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะไม่เรียบถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเสียงเข้ามาเนี่ยมันจะไม่สะท้อน เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เอามากรุแล้วลดการสะท้อนของเสียงใช้ได้หมดเลยนะครับอันนี้เอาไว้แก้ปัญหาเวลาเสียงก้องนะครับในห้องเราในคอนโดเราก็อาจจะใช้วิธีตกแต่งด้วยผนังแบบนี้แหละส่วนฝ้าเนี่ยก็ส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นห้องประชุมเนี่ยเราก็จะใช้เขาเรียกแผ่นอะคูสติกมันเป็นยิปซัมนี่แหละครับแต่ว่าเขาจะมีรูพรุนเต็มไปหมดเลยมันก็จะลดการสะท้อนของเสียงนะครับก็จะลดเสียงก้องในห้องได้นะครับอันนี้คือเสียงก้อง อันที่สองที่เป็นปัญหาเยอะมากแล้วเรามักจะเอาวัสดุมาใช้สับสนกันว่าเอ้ยเราจะกันเสียงไปเอารังไข่มาแปะเงี้ย ผิดนะครับอันที่สองคือ ปัญหาเนื่องจากเสียงข้ามไปข้ามมาหมายถึงว่าเราอยู่ในบ้านสมมติเราอยู่ในบ้านเราได้ยินเสียงห้องข้างๆซึ่งอาจจะเป็นคอนโดเงี้ยข้ามมาเราไม่ชอบเสียงมาจากถนนข้างนอกเข้ามาในห้องเราเราไม่ชอบอันนี้คือเสียงผ่านผนังเข้ามาถูกไหมครับ หรือในขณะเดียวกันบ้านเราแหละอาจจะเป็นตัวที่ผลิตเสียงลูกเราเสียงดังเราอาจจะมีการซ้อมดนตรีเปิดเพลงดังแล้วมีปัญหากับข้างบ้าน ทีนี้เราต้องแก้ปัญหาแล้วว่า ต้องกันเสียงถูกไหมครับเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาทั้งสองฝ่าย ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องของเสียงก้องแล้วนะครับเป็นเรื่องของเสียงที่ผ่านผนังผ่านซอสต่างๆเข้ามา เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ก็จะต้องเป็นการ ทำผนังกันเสียงขึ้นมาเลยทีนี้แหละ คนละเรื่องละไม่ได้กันเสียงก้องละไม่ได้กันเสียงสะท้อนละกันเสียงผ่านผนังเข้ามานะครับเนื่องจากโดยหลักการแล้วเมื่อเสียงผ่านวัสดุต่างๆเนี่ยก็จะลด เขาเรียกลดปริมาณลด ความดังเสียงลงผนังก่ออิฐผนัง ยิปซัมผนังต่างๆก็จะกันเสียงทุกอย่างแหละครับผนังกระจกแต่ว่าจะกันเสียงได้ไม่เท่ากันและไม่ได้กันเสียง 100% อย่างที่เรารู้อยู่แล้วเพราะนั้นถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาเรื่อง กันเสียงเนี่ย ต้องใช้วัสดุเข้ามาช่วยถ้าอยากจะกันจริงๆหรือทำห้องเก็บเสียงจริงๆทั่วๆไปนะครับก็จะต้องใช้แผ่นกันเสียงนะครับแผ่นกันเสียงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัสดุประเภท PU พวกโฟมพวกใยแก้ว แผ่นใยหินนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปค่อยไปว่ากันเรื่องคุณสมบัติของแผ่นพวกนี้เอามากรุในผนัง แล้วทีนี้ถ้าเกิดบางคนถามมาว่าผนังผมซื้อคอนโดมามันก่อเสร็จไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกครับคุณต้องเบิ้ลผนังสมมติเป็นผนังก่ออิฐอยู่แล้วคุณบอกว่าหาอะไรมาแปะเฉยๆได้ไหมครับไม่อยู่นะครับส่วนใหญ่ที่ต้องทำก็คือว่าต้องตีโครง นะครับตีโครงผนังเบาขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอะพูดง่ายๆเลยแล้วกรุ ข้างในนั้นด้วยแผ่น ซับเสียงจะเรียกอะไรก็ได้นะครับแผ่นเก็บเสียงแผ่นซับเสียงแผ่นอะไรก็ได้นะครับ อยู่ข้างในอันนี้ถึงจะกันเสียงได้ นะครับ ส่วน นอกจากกันผนังแล้วมันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากก็คือตรงประตูสังเกตไหมครับประตูที่เป็นบานไม้พัน PVC บาน UPVC เนี่ย ข้างในเนี่ยมันกลวง กับร่องข้างล่างเนี่ยร่องประตูเนี่ยซึ่งมันไม่ปิดเนี่ยเสียงจะเข้าได้เพราะนั้นถ้าเราอยากทำห้องเก็บเสียงหรือกันเสียงจริงๆเนี่ยนอกจากทำที่ผนังแล้วต้องมาทำที่ประตูด้วยนะครับซึ่งอาจจะต้องเปลี่ยนบาน โดยไปใช้บานที่มีการกรุแผ่น กันเสียงข้างในแล้วมีการซีลตรงขอบ เวลาปิดให้เรียบร้อยเพราะนั้น คลิปนี้วัตถุประสงค์ลุงช่างต้องการให้เข้าใจแยก2เรื่องออกจากกันนะครับระหว่างเสียงก้องในห้อง นะครับซึ่งเรามักจะไปใช้วัสดุซับเสียงเขาจะโฆษณาว่าเป็นวัสดุซับเสียงก็คือลดเสียงก้องนะครับ กับปัญหาที่2คือปัญหาเสียงจากข้างนอกเข้ามาหรือปัญหาเสียงจากข้างในออกไปข้างนอกต้องแก้ปัญหาคนละอย่างคนละวิธี นะครับก็ประมาณนี้จะได้เคลียร์กันเรื่องของเสียงออกไปนะครับส่วนรายละเอียดลุงช่างอาจจะ หาวัสดุมาบอกพวกเราอีกทีหนึ่งว่าวัสดุอะไรที่มันเหมาะนะครับในตลาดที่มันทำเรื่องนี้ได้ดีเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้เอาแค่แยกปัญหาออกจากกันก่อน ให้เข้าใจทีละเรื่องทีละประเด็น โอเคไหมครับอย่าลืมนะครับดูแลตัวเอง เติมความรู้เรื่อยๆนะครับเราก็ค่อยๆเก็บสะสมอีกหน่อยทุกคนในช่องนี้ก็มีความรู้ที่สามารถจะนำไปใช้ได้แน่นอนตรงนี้ลุงช่างรับประกันแล้วพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ